ฮะ มึงใช่ไหมที่ขึ้นรถบัสวันนั้นน่ะ <laughs> ไว้เรียกมาก เอออะไรนะ มึงพี่น้องแต่ละคน อย่างลูกก็พากันงมคักแท้ ฮะ มาเย็บเย็บกระสอบดิโอ้ยต่อแต่ละตัวแต่พี่น้องเลยเอาเอาเอา
มันไม่มีร้านซื้อแม่มันเพิ่งฉีก
โอ้มันไม่มีร้านซื้อมันขาดใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำยังไงอะลูกมันเขาโยนหรือไง โอ้ตัวโยนอุ้ยเก่งเนาะต่อฉลาดมากเลยอะ
น่าจะ พลอยกินอ่ะ
โอ้เลิศมากเลยอะพี่น้องเอ้ยแต่รู้ตัวศาสตร์พ่อมาดิ <laughs> โอ้กระสอบขาดต้องเย็บใส่ควันไม่มีร้านซื้อ ครับพี่น้องครับไม่มีร้านซื้อเอากำลังใจกับน้องต้อกับน้องพลอยครับ โอ้ยไม่รู้ตนคู่นี่ให้สู่เอาใกล้แล้วลูกใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว เออเอาเอาเออนี่แหละมันไม่หมองซื้อเห็นตั้งไหนได้เนาะ เอา นี่นะครับเดี๋ยวลงพ่อเรา